ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปจนถึงเจ้ากรรมนายเวรของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่คุณรอคอยจะสมหวังหรือไม่นะคะดวงของคุณโดยเฉพาะคุณไม่ต้องเลือกไพ่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ท่านเลือกให้แล้วนะคะไพ่ใบที่หนึ่งพระทักษะไพ่ใบที่สองพระอินทร์และไพ่ใบสุดท้าย พระโคนนทิ
ผ่านความเหนื่อยยากผ่านความทุกข์เข็ญมานานมากแล้ว คุณพยายามกับสิ่งสิ่งนี้มานานมากแล้วจริง ๆ นะคะ แถมคุณยังเป็นคนที่ใจดีมีเมตตาอีกซะด้วยนะคะ ชอบทำบุญสร้างกุศลและช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ คือคุณน่ะนอกเหนือไปจากที่จะเป็นคนใจดีแล้วเนี่ยค่ะ ที่ผ่านมานะคุณคือแบบว่าแบกรับภาระหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่ตัวเองเพียงคนเดียวและเหนื่อยกับการแบบว่าต้องดูแลบริหารจัดการเหล่าบริวารทั้งหลายของคุณเองด้วยนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้อยู่และก็รอคอยเนี่ยนะคะ คือคงจะต้องออกแรงอีกสักพักหนึ่งนะคะ ต้องใช้ความอดทนและก็มานะพยายามของคุณที่คุณทำมาอยู่นะตอนนี้ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ คือถ้าขอให้อดทนต่อไปอีกสักนิดนึงนะคะ และความสำเร็จเนี่ยนะคะมันรอคอยคุณอยู่